สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้ด้วยนะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะคะ สมายจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ทำการเช็คหรือว่ายังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้เช่นเดียวกันค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณนั่นเองนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวนั่นเองนะ ในขณะนี้นะคะ ดาวพระเสาร์ได้โคจรอยู่ในเรือนวินาศค่ะ อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัส แต่ดาวพระพฤหัสนั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี การที่ดาวเจ้าตัวมาอยู่ในเรือนวินาศนั้นนะค่อนข้างจะเจอกับปัญหาใหญ่ ค่อนข้างที่จะเจอกับกับความเหนื่อยยาก กับปัญหาที่มันหนักๆจุกจิกนะคะ หรือมีความเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆนะ อาจจะเป็นเรื่องภาระค่าใช้จ่าย อาจจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารที่คุณดูแลอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินเป็นไปได้นะ อันนี้เป็นลักษณะของการที่ดาวเจ้าตัวมาอยู่ในเรือนวินาศ แต่ชาวลัคนาราศีมังกรโชคดีมากๆนะคะ ที่มีดาวพระพฤหัสมากุมร่วมด้วย ทำให้ความที่เป็นวินาศนั้นลดน้อยลงไปค่ะ จากที่ปัญหาที่มันจะเจอใหญ่ๆ มันก็ลดลงมาน้อยเหลือนิดเดียว จากเรื่องความเดือดร้อนเนื้อเดือดร้อนใจทะเลาะเบาะแว้งกับคนนู้นคนนี้ มันก็เกิดการขัดแย้งกันน้อยลงค่ะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอปัญหาเลยนะ มันเจอปัญหาอยู่เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรรู้อย่างนี้แล้วว่าในช่วงห้วงเวลานี้ ตัวคุณดาวประจำตัวของคุณนั้น โคจรอยู่ในเรือนวินาศคุณจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจา ระมัดระวังการกระทำของตัวเองให้ดี เพราะว่าดาวเจ้าตัวนั้นอยู่ในเรือนวินาศ ถ้าเกิดคุณมีสติ ทำอะไรคิดก่อนทำ พูดอะไรคิดก่อนพูดอยู่ตลอดเวลา ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรอยู่ ก็จะไม่เจอปัญหาที่มันหนักที่มันเหนื่อยใจนะคะ อาจจะเป็นความเครียดที่มันมาจากคนภายนอกที่คุณอาจจะเจอบ้าง อย่างเช่นความเครียดที่มาจากพ่อแม่มาจากครอบครัวของคุณเอง มาจากคู่ภรรยาคู่สามีหรือมาจากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็เป็นไปได้ อันนั้นก็ค่อยว่ากันแก้ปัญหากันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นโดยเจ้าตัวแล้วในเมื่อรู้แบบนี้แล้ว เราพยายามอย่าจมอยู่กับความทุกข์นะคะ เราต้องปลงและก็ปล่อยวางซะบ้างนะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องบอกกันอย่างนี้ค่ะแต่ในความที่เป็นวินาศอยู่นั้นมันโชคดีหน่อยนะ ตรงที่ว่ามีดาวพระพฤหัสนะคะ มาเป็นเกษตราธิบดีมากุมร่วมอยู่ด้วยนะคะ ก็จะช่วยลดทอน จะช่วยลดปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นจากใหญ่ๆให้เบาบางลง จากเล็กๆก็ให้หายไปเลยเป็นไปได้นะคะ กำลังพละกำลังของดาวพระพฤหัสนั้น ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับดาวพระเสาร์เลยนะคะ อันนี้ก็ต้องให้กำลังใจชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะดาวพระพฤหัสนะคะ ที่มากุมอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ตรงนี้ เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ได้มาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้จะต้องบอกเลยว่าไม่ได้แย่เลยนะคะ หลายๆคนได้ยินคำว่าเรือนวินาศจะตกอกตกใจกันไปก่อน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะ ใครที่ยังโสดนะคะ ถ้าเจอคนที่ถูกอกถูกใจในช่วงนี้ ต้องแสดงความยินดีด้วยค่ะ คนเหล่านั้นจะจริงใจกับคุณ จะคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนผลักดันคุณ ชี้แนะแนวทางให้คำปรึกษาให้กำลังใจ คอยอยู่เคียงข้างกันน่ะ ประมาณนั้นเลยนะ จะช่วยทำให้คุณนั้นสำเร็จและก็ส่งเสริมผลักดันคุณให้ไปสู่ในจุดที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้สำหรับคนโสดนะ ถ้าเกิดว่าได้เจอคนที่เขาอายุมากกว่าคุณเนี่ยดีเลยนะคะ เขาจะสามารถเป็นแรงผลักดันหลักให้คุณเลยก็ว่าได้นะ ชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนคนมีคู่นะคะ คุณก็รู้ คุณก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยคู่ของคุณรู้สึกว่ามีภาวะการเป็นผู้นำ รู้สึกว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น เวลามาปรึกษาหรือเวลาพูดจาอะไรกัน เขาจะให้ความคิด เขาจะชี้แนะแนวทางที่มันดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ประมาณนี้นะ มันจะสอดคล้องกันเลยค่ะ การที่ดาวพระพฤหัสมากุมร่วมกับดาวพระเสาร์ตรงนี้มันสอดคล้องเลยว่า คนที่เข้ามาอยู่กับคุณหรือมายุ่งกับคุณ คนที่รอบข้างคุณในช่วงนี้เนี่ย เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ จะต้องบอกเลยนะว่าจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีมังกร ถ้าได้ร่วมลงทุนอะไรแล้วปรึกษาคู่ของคุณ จะได้รับคำปรึกษาที่น่าพึงพอใจ จะสามารถแก้ปัญหา จะสามารถหาทางออกได้นั่นเองนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าถ้าใครมีคู่เนี่ยพยายามปรึกษาคู่ให้มากแล้วกันค่ะ เรามาดูในเรือนการงานกันบ้างนะคะ ในเรือนการงานนั้นมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ และตอนนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยได้โคจรเข้าเรือนปัตตนิดาวการงานมาเข้าเรือนปัตตนิแบบนี้ มันหมายความว่าจะได้คู่มาช่วยส่งเสริมเรื่องการงาน เมื่อสักครู่นะคะ สมัยก็ได้พูดถึงดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักไปแล้ว การที่มาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ตรงนี้เนี่ย คุณจะรู้สึกว่าแฟนของคุณมีสถานะของ เอ่อ สถานะความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้น มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะมาสอดคล้องกับเรื่องการงานค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานมาโคจรเข้าเรือนปัตตนิ คุณจะได้คู่ของคุณนะคะ จะได้คนรักมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการงาน หรือถ้าไม่ใช่เรื่อง ถ้าไม่ใช่คนรักก็จะเป็นโอกาสที่จะมีการลงทุน ร่วมหุ้น ร่วมลงทุนกับคนอื่นที่เขามีอายุมากกว่า มีประสบการณ์การทำงานมากกว่า มีฐานะดีกว่า มาร่วมลงทุนกันกับคุณ นี่คือคุณได้โอกาสดีๆที่คุณได้ไปร่วมลงทุนกันกับเขา เพราะฉะนั้นมันจะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวได้ค่ะ ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมังกรนะ จะต้องขอเสริมอีกสักนิดนึง ตัวคุณเนี่ยไม่ต้องวิตกนะคะ ไม่ต้องท้อใจนะ ถ้าเกิดว่าตัวเรามุ่งมั่นพัฒนา ความเป็นวินาศที่ดาวเจ้าตัวเราเข้าไปอยู่นั้น จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ เราต้องเต็มที่ ลุยเต็มที่ เดินหน้าเต็มที่ ใส่พลังเต็มร้อยนะคะ ในช่วงห้วงเวลาแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากกับการเรียนรู้ทดลองงาน กับการลุย กับการลองผิดลองถูก มันเหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วพอไปเจอช่วงดาวที่โคจรได้จังหวะดีๆ มันจะออกผลเป็นกำไรกำไรอย่างน่าพึงพอใจเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ เอ่อ ชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินค่ะ และในวันที่ สิบ กันยายนนี้ก็จะมีการโคจรโยกย้ายมาเข้าเรือนปุตตะด้วยนะ ปุตตะก็จะหมายถึงบุตรหมายถึงบริวารหมายถึงไอเดียใหม่ๆหมายถึงสิ่งใหม่ๆนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรใครที่ย่ำเท้าอยู่กับที่ ใครที่ทำอะไรแบบเดิมๆจะไม่มีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ใครที่เคยตื่นสายต้องตื่นให้เช้ากว่าเดิม ใครที่เคยไปทำงานสายต้องไปทำงานให้ตรงเวลา ใครที่เคยทำแบบเดิมเราต้องปรับเปลี่ยนค่ะ มันจะส่งผลดีต่อเรื่องการเงิน อันนี้มันก็จะหมายถึงลักษณะของ เอ่อ ฮวงจุ้ยที่ดีด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตอนนี้ใครที่ทำสิ่งใหม่มันจะทำให้มีช่องทางใหม่ๆเข้ามาค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีโชคจากช่องทางใหม่ๆ อย่าท้อนะคะ จะมีคนเข้ามาสนับสนุน นะดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์เป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย ซึ่งดาวพระราหูจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปหนึ่งปีกว่า เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรใครที่งอมืองอเท้า ย่ำอยู่กับที่ทำเหมือนเดิมไม่ยอมเปลี่ยนแปลง มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินตามมา คุณต้องทำสิ่งใหม่ ลองสิ่งใหม่ ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตื่นให้มันเช้ากว่าเดิมนะคะ จะเจอช่องทางทำเงินใหม่ๆแน่นอนสมัยเชื่อเลยนะคะ ยิ่งดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเป็นคู่มิตรกันด้วยนะ ตรงนี้ยิ่งจะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ การเงินจะขยับดีขึ้นแน่นอน ถ้ารู้จักลุยสู้มองหาโอกาส มองหาสิ่งใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ และบริหารจัดการการเงินให้ดี สิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ